ยอดเศรษฐีสวดมนต์กัน กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สิบสี่ ค่ะ วันนี้ ขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ วันนี้เรามากันครึ่งทางแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเลยค่ะ บัดนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า ญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันทริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตารุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันเทวา ชลทะละวะ ชลทะละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยัง มุนิวัป ประวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโมเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆเม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสตถิเม โหนตุ สัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคสทิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพหิวะอรหันเตหิ ทะสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสัง คัญจะ อะถะโคจตุนนังสุทธาวสกายิกานังสุเท เทวานังเอตถะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตทิง ปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิ ทะสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาติโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนาภควภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอะทะโค ตาเทวตาเสยธาปินามา นามภลาวาปุโรสัมมันจิชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอ วะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตริขิตาภควโตปุระโตปาตุระสังสุ ปาตุระหังสุ อะทะโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอตมันตังอัตถังสุเอตมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวัสปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อะคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปะ อปราชิตสังคันติ อะทะโคอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวเนตานิขันเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตา อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา คีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทรี อินทะคีลัง โห โอหะจะมะมะ โอหะจะมะเมชาเต จะรันตุ จะรันติสุทาวิมะลา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง สะระณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะมานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปุเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ภะคะ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตัง เอตปะ เอตปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตา สันนิปติตา ภวิสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เท เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต สันปัจจัสโสสุง ภะคะวา อะเต เอตทะโวจะ โมทะมานา อะภิกกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ขออภัยค่ะ สิโลกะมะนุสสามิ ยัตถะภุมมา ทะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหะวา สัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทา วิปัสสันนะ นะมะนาวิลา ภีโย ปัญจะสะเต ยัตวาวะเนกาปิลวัฏฐเว ตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเน สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกะรุง สุตวาพุทธสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณัง มะ อะมนุสสานะทัสสนังอัปเปเกสะตมัตถคุง สะทสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุงอัปเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากาปิละวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทัสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสหสหัสสายัคขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังภุโยนังสัตตสหัสสังยัคขานังปยิอุปะ ปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะนามา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาป ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะนา โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทัฏฐัลลมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สะทา มายา กุเกณฑุ เวเกณฑุ วิภูจะ วิภูโต สหะ จันทโน กาเมเสโท กามะเสโทจะ กินนุมันดุ นิมันดุจะ ปะนาโท โมปะมัญโญจะ เทวะสูโตจะ มาตะลิ จิตตะเสนาจะ คันธัพโพ มะโนราชา ชะโนสะโพ อาคู ปัญจะสิโข เจวะ ติมภะรู สุริยวัจฉสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพะ คันธัพพา สหราชุภิ โมทนา โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถะคู อะภะสานาคา เวสาลา สะหัตตัญจะ เวสาลา สะหัตตัจจะกา กัมพะลัสสะตะระลา อาคู ปายาคา สะหะญาติภิ ยามุนา ตะ ธะตะรัฏฐาจะ อาคู นาคา ตะยัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคา เยนาคราเช สหสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเสตะ เตสะนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปัณณโณ เขมะมะกาสิพุทโธ ปะสันนาสัณหาหิวาจาหิอุปวหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทธัง อสุราสีติ ภาตโรวาสวัสสันเต อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต อิทธิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเว ขตะขสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปะหะ ปะหาราโทม นมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภริงเสนังราหุภัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุสมิภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโวชะวาโยตถาคมุง วารุณาวารุณาเทวาเสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนูจะเทวาสหิ สหลีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวรหกา วสูนังวาสโว เสโทสักโกปาคปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อทาคูสาภูเทวาชลมขิส ขิสิคาริวะอริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพะ อุปปนิภาสิโน อะ วะรุณา สะหะธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะเนชะกา สุเลยะรุจิรา อาคู วาเม อาคูวาสะวะเน สิโน ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะนามา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตมา คิทธาปทุ ปทูสิกา อาคู อาคูมโนปทูสิกา อะทะคูหะระโย เทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สุกากะรุมหาอรุโณ อาคู เวขัสนา สหโอทะตะไคยหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สะทามตา หารักขะตะ หารักขาชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิ สา วัสสติ ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยัสสสิโน สัมพิตกา ลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคู อะถาคูปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเทเต เทวะนิกายะ สัพเพนานัตตะวัณณิโน นามัณวะเยนะ อะคัญชุง เยจัญเย สะทิสาสหะ ปัปวุฏฐะชาติมะขีลัง โอฆะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังคานัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิ อสิตาติตัง สุพรัมมาปะระมัตโตจะปุตตะอิทธิมันโต สหะสันนังกุมาโรตติสโสจะ โสปาคะสะมิติง วะนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต bhismākāyo yasassi so. Dasete dasadhā Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha bandhatha rāgena bandamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāsane sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvake sāsane sāvake te janesutāti. บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเน มิคทาเยตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปภุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมาทนุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กะตะมา จะ สา ภิกขะเว มัชฌิเม ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิยัง อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ